นะครับเวลาที่เพื่อนๆนะครับขับรถขึ้นห้างนะครับขึ้นทางลาดชันที่เป็นทางโค้งเนี่ยมักจะมีปัญหาครับไม่กล้าเติมคันเร่งนะครับคลิปนี้ผมเอามาเป็นตัวอย่างให้เพื่อนๆนะครับสวนะครับผมสอนสวท่านนี้นะครับขับรถขึ้นห้างนะครับไม่กล้าเติมคันเร่งครับกลัวนะครับแล้วพอจังบางจังหวะนะครับทางลาดนี่ไปเติมคันเร่งนะครับเพราะมันเติมง่ายแต่พอขึ้นทางเนินเนี่ยมันเติมไม่กล้าเติมกลัวว่ารถจะพุ่งนะครับก็ไปค้างเติ่งอยู่ตรงนั้นนะครับไม่เติมแต่หมุนพวงมาลัยอย่างเดียว <laughs> หมุนพวงมาลัยอย่างเดียวปุ๊บแต่ไม่เติมคันเร่งครับรถเวลาเราเติมคันเร่งปุ๊บรถมันก็เฉนะครับเวลาเลี้ยวโค้งทางลาดชันเติมคันเร่งด้วย หมุนพวงมาลัยด้วยนะครับแล้วพอจังหวะโค้งคืนเนี่ยก็ต้องคืนพวงมาลัยพร้อมกับเติมเติมคันเร่งด้วยคืนด้วยนะดังนั้นฝากเพื่อนๆไว้ครับตอนที่เราโค้งขึ้นทางลาดชันขึ้นห้างเติมและก็คืนนะครับให้มันสัมพันธ์กันอย่าทำอย่างเดียวอย่าเติมคันเร่งอย่างเดียวอย่าหมุนพวงมาลัยอย่างเดียวเติมด้วยคืนด้วยหมุนด้วยนะครับมันให้ทำมันสอดคล้องกันทำไปพร้อมกันนะและที่สำคัญนะครับ คือเราต้องรักษาความเร็วไว้ครับให้รถมีความเร็วอย่าไปหยุดกลางทางอย่าไปแผ่วกลางทางเติมคันเร่งมาปุ๊บแล้วไปแผ่วนะครับอาจจะยกคันเร่งได้เบาๆแต่อย่าปล่อยให้รถจนหยุดนิ่งไม่ได้ครับอันตรายนะครับดังนั้น จุดสำคัญนะครับในการวนขึ้นห้างรักษาความเร็วไว้ครับผม เมื่อรู้วิธีการนะครับเติมคันเร่งด้วย คืนพวงมาลัยด้วยนะครับเวลาคืน อย่ารีบสาวให้หมด คืนมาประมาณนึงคืนมาประมาณนึงแล้วจับอาการในรถ คันเร่งนะครับถ้าเหยียบแล้วรถวิ่ง นะครับเหยียบปุ๊บพอรถวิ่งได้ความเร็วที่เราคิดว่า มันไปได้เรื่อยๆค้างอาจจะมีเติมบ้างเล็กน้อยเบาๆไปแผ่วแต่ค้างไว้เป็นหลักนะครับแล้วให้รถมันไหลไปรถไหลประมาณนึงนะ ถ้าเริ่มแรกนี่มันอาจจะช้าหน่อยก็ไม่เป็นไรแต่ถ้าเริ่มคล่องแล้วเนี่ยมันต้องมีความเร็วประมาณนึงนะครับมีความเร็วจำไว้รถต้องมีความเร็วเติมคันเร่งค้างคันเร่งไว้นะครับแล้วตามองตรงสามเหลี่ยมนะครับและก็คุมพวงมาลัยครับดูรถให้โค้งไปตามทางฟังดูมันอาจจะดูดูเยอะแยะนะแต่ถ้าปฏิบัติจริงๆทำสักรอบสองรอบเนี่ยเดี๋ยวมันก็ได้ครับเป็นกำลังใจให้มือใหม่นะครับผม เวลามองนะครับมองที่สามเหลี่ยมนี้นะนะครับมองที่สามเหลี่ยมนี้เพื่อโฟกัสตรงถนนนะครับตรงนี้มันจะเบลอๆนะตรงนี้มันจะเบลอๆนะครับจะไม่เราจะไม่โฟกัสเราจะมองทะลุตรงนี้มองทะลุตรงนี้นะครับมองทะลุตรงนี้ไปแล้วเราจะมองเห็นนะครับทางมาลาดชันใช่ไหมเรามองอย่างเงี้ยเรามองตรงไปอย่างเงี้ยยังไงก็เห็นนะครับอ่ะลองดูนะครับเวลามองปุ๊บมองตรงนี้มือจับพวงมาลัยไม่ต้องโฟกัสที่พวงมาลัยนะครับ ให้ความรู้สึกเราหมุนหมุนตามนะครับจับความรู้สึกให้มันโค้งตามทางไปนะครับ ตรงนี้มันจะมันจะมีส่วนโค้งของกำแพงใช่ไหมให้มันโค้งตามทางไปครับอ่าสังเกตตรงนี้ ปลายกระจกให้อยู่ขอบขอบให้ให้เรามองไปเนี่ยให้มันตรงขอบกำแพงนะครับ เดี๋ยวเพื่อนๆจะรู้เองว่ามันห่างว่ามันตรงว่ามันอยู่ประมาณไหนนะครับแต่ขอให้มีระยะห่างแล้วมันจะดูออกเลยครับว่ามันมีระยะห่างจากกำแพงนะครับไม่ต้องห่างมากแล้วก็ไม่ต้องไปใกล้มากเอากลางๆนะครับลองดูลองดูครับผม ไปเรื่อยๆวนไปเรื่อยๆวิ่งไปเรื่อยๆทางมันกว้างไม่ต้อง กลัววิ่งปกติ
ทางกว้างเราก็ต้องวิ่งในเลนเนาะ
อ่าฮะไปตรงไปเติมคันเร่งตามเบาๆไหลขึ้นไปไหลขึ้นไป ไหลขึ้นไปเติมคันเร่งเติมคันเร่งตามเบาๆโค้งตามทางหมุนไปเติมคันเร่งด้วยเติมคันเร่งด้วยเติมคันเร่งด้วย ค่อยๆกดอืม คืนด้วยนะ คืนก่อนนะ ไหลมากระจกมองข้างเลย เลยแล้วหมุนเติมคันเร่งตาม เติมเติมเติม
เติมแล้ว
ไม่ใช่หมุน
เติมเติมแล้วมันไม่ขึ้น
คืน นะฮะ ไม่ต้องรีบหมุนไปเรื่อยๆ คืนก่อนนะ ไหลมาก่อนไหลมาก่อนไหลมาก่อนนะแล้วค่อยหมุน อ่าหมุนมา คืนเบรกช้าๆเบรกช้าๆดึงอ่ะหมุนมา อ่าแล้วคืนนะเติมคันเร่งแล้วคืน คืนด้วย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  อ่าฮะ อ่าฮะ ใจเย็นจะไม่ต้องรีบหมุนอ่า มาเรื่อยๆไม่ต้องรีบคืน อ่าหมุน อ่าเติมคันเร่งตามพอไม่ต้องหมุนเพิ่ม คืนคืน ไม่ต้องไปหมุนเยอะขนาดนั้น อืม
อืมสมมติ
ตรงไปนะออกซ้าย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 นะจ๊ะ
ถูกแล้ว
ออกซ้ายมาหมุนซ้ายดึงซ้ายมาดึงซ้ายมาดึงซ้ายมา อ่าคืน โอเคไปตรงไป อะไรมาเรื่อยๆหมุน ช้าๆเท้าที่เบรกตรงนี้เท้าลงเท้าอยู่ที่เบรกนะไม่ต้องหมุนเยอะพอ รอดูอาการ อย่าเพิ่งคืนไม่ต้องรีบ ดึงเพิ่มอืม ไม่ต้องรีบ ค้างไว้ถ้าได้อุตส่าห์ค้างไว้ก่อนนะเตรียมตัวนะ ไหลมาก่อน หมุนซ้ายไหลมาเรื่อยๆหมุนมาเรื่อยๆอือฮึ ค้างกับพอพอค้างไว้ก่อนนะ อืออ่าฮะแล้วดึงซ้าย อือ ไหลมาเรื่อยๆดึงมาเรื่อยๆ เท้าเหยียบเบรกให้รถช้าลงอือฮึ ไหลมาเรื่อยๆคือนิดนึงอ่ะพอนิดเดียวพอ อ่าฮะ อืออ่าดึงเพิ่มดึงมาเรื่อยๆดึงมาเรื่อยๆ อ่าฮะ แล้วก็คืนอ่ารอ ไหลมาเรื่อยๆ ไหลมาเรื่อยๆแล้วดึงเพิ่ม อือฮึใช่ ไหลมาเรื่อยๆ ไหลมาเรื่อยๆอ่าถึงแล้วเยี่ยมมากครับไปคืนล้อตรงและขับตรงไป โอเคยอดเยี่ยมมากครับปล่อยเบรกไหลมาเรื่อยๆเลย โอเคตรงไปออกถนนใหญ่
ออกเมื่อวานนี้
มา ไหลมาเรื่อยๆ อืม เติมคันเร่งตามด้วย จับพวงมาลัยจับที่เก้านาฬิกาสามนาฬิกานะ ปึ๊บแล้วคืนคืน อ่ารอ กระจกมองข้างเลยแล้วหมุน เติมคันเร่งตามเบาๆค่อยๆกด กดกดแล้วทยอยคืนกดคันเร่งแล้วทยอยคืนคืนคืน คืน ค้างไว้พอ คืนนิดนึงก่อน อ่ารอนะหมุนขวาหมุนหมุนหมุน ไม่ต้องเติมคันเร่งไม่ต้องเติมเบะไม่ต้องเติมไม่ต้องเติมไม่ต้องเติม หมุนขวา นี่มาเติมตรงนี้นี่ เติมกดกด แล้วทยอยคืนคืน อืม ไหลมา ไหลมา เติมคันเร่งเบาๆ แล้วปล่อยแล้วไหลมาหมุนขวา แล้วคืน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  อ่ารอกระจกมองข้างเลย เติม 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 เติมแล้วคืนเติมแล้วคืนคืนเติมแล้วคืนเติมแล้วคืนเติมแล้วคืนอ่า อ่าฮะ ไม่ต้องดึงเยอะเอาออกซ้ายนะออกซ้ายไป หมุนซ้ายมาหมุนซ้ายมา คืน โอเคตรงไปเอาใหม่ไปลงอีกรอบนึง วิ่งตรงไป วิ่งตรงไปเดี๋ยวไปลงกันขาลงเท้าอยู่ที่เบรกไม่ต้องเติมเคร่งไม่ต้องอะไรทั้งสิ้น วิ่งตรงไป วิ่งตรงมาเรื่อยๆ ตรงไปนู่นนะ ไหลมาเรื่อยๆหมุนมา เท้าเราที่เบรกนะ
ค่ะ
ใช่ใช่ พอไม่ต้องคืนเยอะเพราะยังไงเดี๋ยวเราต้องดึงใหม่ อือ จะรอกันนะฝั่งขวารถมา ไหลมาหมุนมาไหลมาหมุนมาไหลมาหมุนหมุนมาหมุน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  อือ อืมโค้งมา ไม่ต้องรีบไม่ต้องรีบไม่ต้องรีบ รอ มาแล้วหมุนมา อืม ปึ๊บเท้าเราที่เบรกเบรกเบรกช้าลงไม่ต้องรีบคืนเยอะคืนนิดเดียว อ่าฮะ ให้ดูนะรถจะโค้งไปตามทาง ปึ๊บแต่เบาๆแต่เบาๆให้เข้าไปก่อน แล้วไหลตามเข้าไป หมุนเพิ่ม อ่า คืนไม่ต้องรีบไม่ต้องรีบไม่ต้องรีบ อ่าไหลมาไหลมาไหลมา ไหลมาเรื่อยๆอ๋อ ช้าเหยียบเบรกแล้วช้าลง อ่าครับเกียร์คือและตรงไปอ่าฮะโอเคยอดเยี่ยมครับ วิ่งตรงมา ตรงมาปุ๊บออกไปจอปากทางก่อนนะวิ่งตรงๆไปจอปากทางก่อน อ่าฮะจอแล้วหยุดชะลอชะลอดูมีรถมาไหมกระจกมองข้าง
ไม่มีค่ะ
ไม่มีไหลออกมาเลยครับแล้วดึงซ้าย ปุ๊บรถเก๋งมาแล้วคืน และขับตรงไปโอเคยอดเยี่ยมมากๆครับผม เป็นยังไงกันบ้างครับเพื่อนๆครับกับวิธีการขับรถนะครับคลิปนี้ก็หวังว่าจะเป็นประโยชน์สำหรับเพื่อนๆนะครับผมนะครับ ถ้าเพื่อนๆดูคลิปนี้แล้วชอบครับฝากเพื่อนๆกดไลค์กดแชร์ให้ผมด้วยนะครับใครที่ยังไม่ได้กด Subscribe ฝากกด Subscribe ด้วยนะครับสำหรับเพื่อนๆคนไหนนะครับที่ขาดกำลังใจนะครับอยากขับรถนะครับ คนทางบ้านก็ไม่ให้ความสนใจสักเท่าไหร่นะครับจอยเข้ามาครับผมมี Facebook กลุ่มครับ Facebook กลุ่มอยู่ด้านล่างลิงก์อยู่ด้านล่างนี้นะครับจอยเข้ามาได้เลยนะครับเป็น Facebook กลุ่มที่ผมสร้างขึ้นมาสำหรับเพื่อนๆมือใหม่ใครที่ไม่มีความมั่นใจใครที่มีปัญหานะครับผมมีเพื่อนๆที่เขาขับรถเป็นแล้วกับเพื่อนๆคนที่กำลังเริ่มขับรถนะครับเยอะแยะเลยจอยเข้ามาครับเข้ามาดูว่าเพื่อนๆเขาขับรถยังไงเขา ฝึกกันยังไงนะครับเขาแชร์กันมานะครับทั้งถ่ายรูปทั้ง อัดวิดีโอมาเพื่อนๆลองมาดูครับว่าเขาทำกันยังไงใครที่ กำลังสับสนใครที่ยังต้องการที่ปรึกษาใครต้องการพูดคุยอยากสอบถามจอยเข้ามาใน Facebook กลุ่มครับ ไว้เจอกันใน Facebook กลุ่มนะครับผม ผมพี่ตั้ม Tamiya นะครับผู้เชี่ยวชาญทางด้านการสอนขับรถมือใหม่หัดขับครับใครนะครับที่ไปเรียนมาแล้วนะครับคุณครูที่สอนนะครับพาขับรถอย่างเดียววิ่งตรงๆอย่างเดียวไม่เคยพาเลี้ยวไม่เคยพาแซงไม่เคยพาเปลี่ยนเลนไม่เคยพาถอยเข้าซองไม่เคยพาทำอะไรเลยครับอ่านะครับผมติดต่อเข้ามาได้เลยนะครับเดี๋ยวผมจะพาเพื่อนๆนะครับขับรถนะครับแซงเปลี่ยนเลนแล้วก็ถอยเข้าซองต่างๆสามารถใช้ในชีวิตประจำวันได้นะครับขับรถออกไปทำงานได้ขับรถไปโรงพยาบาลได้ขับรถบนถนนจริงขับรถออกต่างจังหวัดได้นะครับผมอ่าเบอร์โทรนะครับใครสนใจนะเบอร์โทรเบอร์โทรกับ ไอ ดี ไลน์อยู่ด้านล่างนี้ครับผมนะใครอยากเรียนติดต่อเข้ามาได้เลยนะครับผมไว้เรียนด้วยกันนะครับผมส่วนคลิปนี้ก็ต้องไปแล้วนะไว้เจอกันคลิปหน้าสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ อย่าลืมกดติดตามกันด้วยครับครับเจอกันคลิปหน้าครับครับสวัสดี